การสำหรับคนไข้ที่เป็นโรค tennis elbow เนี่ยหรือว่ามันมีเอ็นตรงนี้ที่มีการอักเสบเนี่ยเราจะให้ใส่ที่พยุงไอ้รัดไว้เนี่ยเพื่ออะไรวัตถุประสงค์หลักๆคือเราต้องการให้เอ็นตรงนี้ที่มันมีการอักเสบเนี่ยได้พักงั้นเราจะใส่ตรงนี้เพื่อรัดตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันขยับ งั้นหนึ่งก็คือจะรัดอยู่ตำแหน่งตรงบริเวณตรงไอ้ใต้ต่อตรงตำแหน่งที่มันมีอาการเจ็บอันที่หนึ่งนะอันที่สองคืออย่าไปงอศอกเยอะเพราะการงอศอกมันทำให้เส้นเอ็นมันตึงทำให้มีปัญหานะ อยู่ตรงนี้นะฮะงั้นตำแหน่งตรงที่มันเป็นปุ่มนิ่มๆเนี่ยเราก็จะเอาวางไว้ตรงไอ้ใต้ต่อไอ้ตำแหน่งที่เจ็บตรงนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรัดขึ้นมาตรงนี้นะ วัตถุประสงค์หลักๆคือเพื่อไม่ให้เส้นเอ็นมันขยับนะ เนี่ยพอใส่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรัดไว้ตรงนี้นะแล้วก็ถามว่ารัดตึงขนาดไหนก็ตึงพอประมาณที่ไม่ให้มันชาบางทีรัดแน่นเกินมันก็ชาแขนแล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยข้อศอกจะงอได้ประมาณ90องศา จะงอไม่เยอะมันในการไม่ให้งอเยอะเพราะว่างอเยอะมันจะงั้นตรงนี้มันจะป้องกันไม่ให้ตรงนี้มันขยับมากมันก็จะช่วยดีขึ้นนะครับนะ